มาวันนี้ครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราสู่เกม Friday Night Funkin' อีกแล้วนะครับเล่นมาสองสามคลิปแล้วเนี่ย เบื่อกันหรือยังครับ mod Friday Night Funkin' เนี่ยแต่ครั้งนี้เป็น mod ของคนไทยทำเองครับผมนะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันฮะ mod ที่คนไทยทำเองนะฮะเป็น mod ของคนไทยเลยนะครับนะฝีมือคนไทยล้วนๆ นี่ฮะโหมด hard ไปเลย เพลงนี้มันเป็น intro ที่คนยูทูบเบอร์คนหนึ่งเคยใช้นะครับ นี่พี่กระชา คุณเบลอยู่นู่นขอลดเสียงแล้วกัน เพลงดังมาก มีถือบอยเฟนถือกีตาร์ด้วย โอ้บอยเฟน เออ โอ้โห เอ็กซ์ ดี โลโก้ช่องกันชัดเลย โอ้พี่กระชาอย่างรอ โดนหักเงินเดือนแน่พี่เบล หน้าคือแบบ เออ ไม่รู้เพลงติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ น่าจะไม่นะ แต่เพลงมันมากเลย โอ้โห ตัวเกมนี้เป็นสามสิบสองบิตนะฮะ ก็ผมเล่นในหกสิบสี่บิตได้ไงไม่รู้ แต่ก็เล่นเพลินๆนะ โอเค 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 เนี่ย กดตกแล้ว ทำไมมันไม่ได้ อันนี้ตัวเกมปกติเลยนะฮะ คือแค่เขาแค่เอา แค่เอาโมเดลมาแทน แค่นั้น เนี่ย แต่โน้ตถือว่าโอเคเลย ผมเดี๋ยวผมให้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 ลิงก์สำหรับคนทำแล้วกันนะ เอาวะ พี่กระชาเสี่ยงเป็น เป็นเป็นกีตาร์นี่เสียงเป็นกีตาร์ เพลงถือว่าโอเคเลยนะ เพราะว่าเป็นเพลง intro พี่เขา เมื่อประมาณ โอ้โห ห้าหกปีที่แล้ว เมื่อก่อนผมก็ผมก็ไม่เคยดูนะ เพิ่งมาดูตอน Roblox นี่แหละ ผมก็ไม่รู้นะพี่แกก็ทำคลิปแนวอะไรนะ แต่ก็ไปดูเก่าๆว่าเออเป็นเกมไหมครับนะครับผม ก็เขียน boyfriend โซโล่กีตาร์ โอ้โห นี่เป็นขั้นบันไดแล้ว ชิลไปครับ ชิลๆครับผม แม้ว่าจะพลาด โมเดล Girlfriend Bug นะฮะ ในคอมอะ สุดยอด เออ เฮ้ยจบอย่างสวย พี่กระชา ถือไม้สีขาว เฮ้ยเจ๋งว่ะ ตัว mod นี้ถือว่าเจ๋งมากเลยนะฮะ โหมด hard แล้วเนี่ยนี่โหมด hard เลยโอ้โหเจ๋งมาก ก็ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ เจอกันคลิปหน้าฮะ